สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำเรซูเม่เพื่อส่งประวัติการทำงานเพื่อใช้ในการสมัครงานแบบง่ายๆกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆจะต้องใช้ Microsoft Word นะครับผมคิดว่ามันน่าจะสะดวกและง่ายมากที่สุดนะครับถ้าใครใช้ Excel ก็ทำได้เหมือนกันนะครับไม่ต่างกันมากนะครับโอเคขั้นตอนแรกนะครับเราต้องเปิดมาที่ Microsoft Word ก่อนนะครับ เมื่อเราเปิด Microsoft Word มานะครับมันก็จะมีแต่กระดาษเปล่าๆนะครับโล่งๆไม่มีอะไรเลยนะครับ ก่อนอื่นก็มาเซตตั้งค่าหน้ากระดาษให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับจัดให้มันอยู่พอดีนะครับ เป็นให้มันเหมาะสมกับเป็นเอกสารในการใช้ในการสมัครงานนะครับความสูงต่ำระยะห่างจากขอบนะครับกะระยะให้พอดีพอประมาณนะครับขั้นตอนแรกสิ่งที่จะต้องใส่เข้าไปนั่นก็คือชื่อของเพื่อนๆนะครับ พอใส่ชื่อของตัวเองเข้าไปแล้วนะครับขอให้เป็นจุดเด่นนิดนึงนะครับจะตัวอักษรค่อนข้างจะใหญ่ขึ้นมานิดนึงก็ดีนะครับผมใส่มาสักยี่สิบสี่นะครับ ก็จะได้ให้เห็น จะได้เห็นชื่อของพวกเราชัดๆนะครับในส่วนต่อมานะครับต่อจากชื่อนั่นก็คือที่อยู่นะครับก็ให้เพื่อนๆใส่ที่อยู่ของตัวเองก็ให้เพื่อนๆใส่ที่อยู่ของตัวเองในแถวที่สองได้เลยนะครับ ก็ตรงคำว่า address แนะนำว่าให้ทำเป็นตัวอักษรหนานะครับ ลากคุมไปเลยนะครับแล้วก็ จิ้มที่ตัว B นะครับเพื่อให้มันมีความโดดเด่นขึ้นมานิดหนึ่งนะครับที่อยู่นี้ไม่ใช่ที่อยู่ของผมแล้วก็ไม่ใช่ข้อมูลของผมเองนะครับผมแค่ใส่มาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูเท่านั้นเองนะครับ ต่อมานะครับสิ่งที่จะต้องใส่เข้ามาก็คือรูปภาพนะครับ ก็ให้เพื่อนๆใส่รูปของตัวเองเข้ามาฝั่งขวานี้ได้เลยนะครับโดยการเข้าไปที่ Insert แล้วแทรกรูปเข้าไปนะครับ มาที่ Picture นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่รูปของตัวเอง Insert เข้าไปนะครับ พอเราใส่รูปภาพเข้ามานะครับอักษรมันก็จะไปอยู่กระจัดกระจายนะครับวิธีที่เราจะทำให้ภาพไปอยู่ด้านหลังตัวอักษรนะครับก็ให้เพื่อนๆคลิกขวาที่รูปนะครับคลิกขวา มันจะมีคำว่า wrap text นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกคำว่า behind text นะครับให้มันไปอยู่ด้านหลังตัวอักษรแล้วก็จิ้มครับ หลังจากนั้นเราก็มาปรับแต่งให้ขนาดพอดี ให้มันเห็นสักประมาณสองนิ้วหรือสามนิ้วนะครับ ปรับแต่งให้สวยงามนะครับ โอเคได้มาแล้วนะครับ ในส่วนต่อมานะครับหลังจากที่เราได้ชื่อที่อยู่นะครับอีเมลเบอร์โทรแล้วในส่วนต่อมาก็จะเป็น personal data นะครับก็คือข้อมูลส่วนตัวของตัวเองนะครับ ก็ให้เพื่อนๆใส่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้เป็นตัวอย่างนิดนึงก่อน โอเคนะครับ สิ่งที่ สิ่งที่จะต้องใส่เกี่ยวกับ personal data นะครับ อายุของเพื่อนๆนะครับ nationality ก็คือสัญชาติ สัญชาติไทยของผมนะครับ date of birth นะครับ วันเกิดนะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ religion ศาสนานะครับ ใครศาสนาไหนก็ใส่ไปนะครับ education นะครับ คือสถานะการศึกษานะครับ ใครจบอันไหนก็ใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับ ส่วนสูง ต่อมา height ส่วนสูง weight น้ำหนักนะครับ ส่วน marital status นั่นคือการแต่งงานหรือยังไม่แต่งงานนะครับ ใครหย่าร้างก็พิมพ์คำว่า separate ไปนะครับ หรือว่าถ้าเป็นโสดก็ single เข้าไปนะครับ ส่วนใหญ่ขี้เกียจใส่คำนะครับ ก็จะใช้คำว่า single ซะส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ต่อมาในส่วนของแถวต่อไปนะครับ ในส่วนของแถวต่อไปก็คือเป็น work experience นะครับ ประสบการณ์ที่เราทำงานมานะครับ ก็เขาจะดูตรงนี้เป็นหลักเลยนะครับ ว่าคุณมีความเหมาะสมกับตำแหน่งงานหรือไม่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆใส่ของตัวเองนะครับ work experience นะครับ จัดหน้ากระดาษให้ตรงนะครับ ให้สวยงามนะครับ ก็อันนี้คือสถานที่ทำงานก่อนเลยนะครับ ว่าเพื่อนๆทำที่ไหนบ้างนะครับ ต่อจากอายุงานนะครับ ว่าทำตั้งแต่เดือนอะไรปีอะไรนะครับ จนถึงปีไหนก็ใส่เข้าไปนะครับ position ก็คือในส่วนของตำแหน่งนะครับ ก็ตอนที่อายุงานที่ทำช่วงระยะเวลาที่เพื่อนๆทำนะครับ อยู่ในตำแหน่งอะไรนะครับ ก็ถ้าเกิดใครทำหลาย ๆ ที่นะครับ ก็แนะนำให้ใส่เข้าไปนะครับ เขาจะได้รู้ว่าคุณมีประสบการณ์หลายด้านนะครับ อันนี้ผมก็ใส่ให้เป็นตัวอย่างดูนะครับ คือถ้าแถวเดียวมันไม่พอก็เอาเพิ่มมาด้านข้างนิดนึงนะครับ ไม่ต้องไปต่อยาวนะครับ เราไม่ต้องการให้มันเกินหนึ่งหน้ากระดาษนะครับ เพราะว่าสิ่งที่คนที่เขาสิ่งที่หัวหน้าแผนกทรัพยากรบุคคลต้องการนั่นก็คือชื่อที่อยู่เบอร์โทร personal data แล้วก็ work experience ก็คือประสบการณ์การทำงานและอีกอย่างถ้ามันอยู่ในหน้าเดียวนะ มันก็จะง่ายในการตรวจสอบนะครับ แล้วก็สามารถเช็คได้ง่ายนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของ training นะครับ เพื่อนๆนะครับ ได้มีการฝึกอบรมอะไรมาบ้างนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมากรอกด้านนี้นะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้เป็นตัวอย่างก่อนละกันนะครับนะครับ มีใครได้รับการอบรมเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ ก็เข้ามาใส่ตัวนี้เลย ว่าพวกการอบรมส่วนใหญ่จะมีใบประกาศให้ด้วยนะครับ อย่าง ซี พี อาร์ Program Training นะครับ ช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น หรือว่า Basic Cook Training ก็คือไปเรียนรู้เรื่องการทำอาหาร อะไรก็ตามนะครับ ที่เพื่อนๆได้รับการอบรมมา หรือว่ามีใบประกาศ หรือว่าไม่มีใบประกาศ แต่ว่ามีความรู้เฉพาะด้านบ้างนะครับ ก็ใส่เข้าไปในส่วนของ Training นะครับ ในส่วนของหัวข้อต่อไป ในส่วนของหัวข้อต่อไปก็คือความสามารถพิเศษนะครับ เพื่อนๆมีความสามารถพิเศษอะไรกันบ้างนะครับ ก็ใส่เข้าไป เดี๋ยวผมจะใส่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็คือความสามารถพิเศษ พูดภาษาอังกฤษกับลูกค้าได้นะครับ เล่นกีตาร์ได้ เล่นกีฬา อะไรที่เป็นพิเศษพิเศษนะครับ ก็มาใส่ในหัวข้อนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ ไม่เข้าใจในเรื่องของภาษาอังกฤษก็ใส่เป็นภาษาไทยของตัวเองก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ เอาตามที่เราเข้าใจนะครับ หรือถ้าใครถ้าอยากจะให้มันเป็นภาษาอังกฤษก็สามารถใช้ Google Translate นะครับ เพื่อนๆไปพิมพ์ใน Google Translate เสร็จแล้วก็ Copy เอามาวางในตัว resume ของเราได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของข้อต่อไปนะครับ หลังจากความสามารถพิเศษก็คือ reference นะครับ บุคคลอ้างอิงนะครับ อยู่ด้านล่าง เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับ บุคคลอ้างอิงนะครับ เพื่อเขาจะทำการตรวจสอบคุณนะครับ เพื่อความเรียบร้อยในการทำงานนะครับ แล้วก็ข้อมูลทุกอย่างจะต้องตรงและเป็นจริงนะครับ เพื่อป้องกันพวกกรอกข้อมูลที่เป็นเท็จนะครับ ซึ่งมันก็มีอยู่เยอะนะครับ ในส่วนของต่อไปนะครับ วันที่คุณจะพร้อมจะเริ่มงานนะครับ วันที่คุณพร้อมจะเริ่มงานนะครับ ready to start คุณเริ่มพร้อมเริ่มงานวันที่เท่าไหร่นะครับ คุณก็มากรอกตรงนี้นะครับ ถ้ามันใช้พื้นที่ติดกันไป คุณก็มาปรับหน้ากระดาษนิดนึงนะครับ ให้มันดูสวยงามนะครับ เสร็จแล้วก็แต่งขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ ready to start นะครับ เริ่มวันที่เท่าไหร่ ก็กรอกเพิ่มเข้าไปนะครับ แต่ให้ดูภาพรวมๆนิดนึง โอเคนะครับ เพียงเท่านี้เราก็ทำเรซูเม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะอยู่ในกระดาษแผ่นเดียวเลยนะครับ รายละเอียด detail นะครับ อยู่ในช่วงสัมภาษณ์งานเขาก็จะสอบถามเอาอยู่แล้วนะครับ คือเราไม่ต้องลงลึกมากนักนะครับ แต่ เน้นที่เนื้อหาแล้วก็ข้อมูลที่มันเด่นชัดและสิ่งที่เขาต้องการนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็เซฟข้อมูลนะครับ แล้วก็ส่งไฟล์ไปตาม ที่ที่เขารับสมัครงานนะครับ ผ่านไปทางส่งไปทางอีเมลนะครับ ตรงไหนเขาสมัครงานเขาจะมีช่องทางติดต่อก็คือส่งอีเมลไปนะครับ หรือว่าจะส่งมาเป็นเพราะส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะมีอีเมลให้เราส่งไปเพื่อทำการ apply สมัครงานนะครับ ส่งตัว ซี วี ซี ของเราตัวนี้นะครับ ตัวประวัติการทำงานเพื่อให้เขามา ดูนะครับ หลังจากที่เขาดูเสร็จเขาก็จะเรียกเราไปสัมภาษณ์งานนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราประหยัด เรื่องค่าเดินทางที่เราจะต้องเสียเวลาเดินทางไปกรอกใบสมัครนะครับ เราไม่ต้องใช้รูปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปสมัครเนี่ยเขา ให้เรากรอกทิ้งไว้นะครับ เราก็จะเปลืองรูปโดยใช่เหตุนะครับ อันนี้ถ้าเราส่งไปแล้วเขาสนใจในตัวคุณนะครับ คุณถึงจะเขาถึงจะเรียกคุณไปสัมภาษณ์นะครับ แล้วก็คุณก็จะเสีย พวกเอกสารเนี่ยไม่เยอะนะครับ แล้วก็รูปจะได้ไม่ต้องเปลืองนะครับ เขาก็จะนัดวันเริ่มงานได้ทันทีนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ มันก็จะทำให้เราสะดวกในการหางานได้มากขึ้นนะครับ เราสามารถกระจายงานได้หลาย ๆ ที่ดีกว่าเราต้องไป เดินไปสมัครทีละบริษัททีละบริษัทนะครับ ค่อนข้างเสียเวลานะครับ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีก็มาแล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ